อาจารย์โกโจแขนหลุดครับผม สวัสดีครับทุกท่าน ผมมีร้านเติม Robux มาแนะนำอยากให้ทุกคนนั้นลองไปใช้กัน จะเติม Robux กดผล Blox Fruits King Legacy นั้นก็มีรวดเร็วทันใจถ้าคิวไม่เยอะและบริการก็โคตรดี ยังโจร motherfucker ลุงตู่เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม editty นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Build a Boat นะครับผมเป็นไงบ้างครับทุกท่านคิดถึงกันหรือเปล่าครับ ผมคิดถึงหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะครับผมคิดถึง map นี้ด้วยนะ และวันนี้เราจะมาผจญภัยกับพี่
ยังเจิน
โอเคครับผมก็ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่เคยดู Build a Boat ของพี่ยังโจรนะฮะผมเนี่ยจะสร้างเรือขึ้นมาแล้วก็ให้พี่ยังโจรผจญภัยไปกับเรือเรานะ มาดูกันว่าพี่ยังโจรเนี่ยจะไปถึงเส้นชัยหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาก็มีถึงบ้างแล้วก็มีตัวแตกตายบ้างนะครับ <laughs> โอเค ผมได้ทำการสร้างเรือเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาดูเรือลำแรกกันเลยนะฮะ เป็นอนิเมะชื่อดังตอนนี้ครับ นั่นก็คืออาจารย์โกโจ
อาจารย์โกโจขี้ก้าง
<laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น นี่คืออาจารย์โกโจนะครับผมในรูปแบบขี้ก้างนะครับทุกคนนะ <laughs> เป็นไงกลายเป็นขี้ก้างแมนเลย นี่ครับผมอาจารย์โกโจของจริงอยู่ข้างหลังนะ แต่ว่ารอบแรกเนี่ยผมขอเอาอาจารย์โกโจ 2D นะครับ เอาไปผจญภัยก่อนละกันนะ มาครับคุณผู้ชมครับ เราลองเอาอาจารย์โกโจขี้ก้างผจญภัยดู พี่ยังโจรหวังว่าพี่จะไหวนะ โอ้มีคนแล่นเรือก่อนเราแล้วครับผม มาเราจะพาอาจารย์โกโจออกไปสู่โลกกว้าง <laughs> อาจารย์โกโจหงายหลังบล็อกทุกอย่างของอาจารย์โกโจคือบล็อกไม้นะครับ ซึ่งโดนอะไรก็จะแตกเลยนะ เอามีคนอยากมาอยู่กับอาจารย์โกโจ นายอยากอยู่กับเราใช่เปล่า ไม่ใช่ไหมเนี่ย เหมือนเพื่อนเขาจะเรียบร้อย <laughs> ดูแตกตายเรือที่นำหน้าเราไปนั้นเคลียร์ทุกเส้นทางให้เรามาดูกันครับ มือของอาจารย์โกโจต่อยหิน ปุ้ง <laughs> มือค่อนข้างจะแตกไปนิดหนึ่งไหวครับผมด่านแรกอาจารย์โกโจขี้ก้าง ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะผมเพิ่งสังเกตด้านขวามันมีด่านบอกเราด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เราถึงด่านไหนแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์โกโจขาขาด <laughs> แขนขาด โอ้ไม่นะพี่ยังโจรไหวบ่
สำบายมากน้องบ่าว
ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่ 4 แล้วนะครับผมอาจารย์โกโจพบกับอาจารย์โกโจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิ้นปิ้น <laughs> เรือปิ้น <laughs> โอ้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 โดนน้ำพุ แต่ยังรอดนะแค่นี้มัน easy เนาะไม่มีใครทำอะไรเราได้จริงๆต่อให้เราจะเป็นขี้ก้างแมนก็เถอะ ชนได้หมดบอกเลยชนทุกปัญหาแต่ว่าความตายกำลังจะมาเยือนเฮ้บโอ้โหลอยลอยไปแล้วก็ลอยมาว้า ทุกท่านเชื่อเรื่องโชคชะตาหรือไม่โอ้ไม่นะ
กูหัวล้าน
เรียบร้อยแตกโอ้โอ้โอ้ยหัวสักโอ้โหรอดไหมทุกท่านโอ้ยจะพึบโดดโดดไม่รอดแน่เลยว่ะโอ้โหรอดครับผมต่อให้แขนจะขาดแต่ กูแตก
Hello
ตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟเวอร์ VIP นะครับผมอยากลองแล่นเรือแบบตรงๆบ้างนะไม่ได้แล่นออกมาจากซ้ายจากขวานะฮะเมื่อกี้เราเกิดฝั่งสีน้ำเงินนะเราก็เลยต้องได้แล่นจากฝั่งซ้ายนะครับผมมารอบนี้เราจะแล่นตรงๆอาจารย์โกโจแบบสำเร็จรูป <laughs> เมื่อกี้อาจารย์โกโจแบบ 2D ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ ผมว่าก็โหดพอตัวเลยนะครับไม่ธรรมดาเลยทั้งตัวเนี่ยเป็นแค่บล็อกไม้นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีบล็อกไม้นะครับลองสร้างเรือขึ้นมาเจ๋งๆดูครับเพราะว่าอาจจะผ่านไปถึงด่านเกือบสุดท้ายก็ได้นะเมื่อกี้เรายังผ่านไปไกลเลยเนาะมาครับนี่ครับผมอาจารย์โกโจของจริงออกเดินเรือ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ชาวแวบโอ้ my god เจอด่านเห็ดพิษนะฮะ ด่านเห็ดพิษนี้ถ้าเกิดว่าตัวเราโดนพิษเห็นไหมครับอาจารย์โกโจขี้ก้างตัวติดพิษครับผมจะกลายเป็นสีม่วงทันทีนะผมจะบินเลยแล้วกันนะครับผมบินฟืบอาจารย์โกโจของจริงบินได้น้อง <laughs> ไม่โดนเห็ดพิษครับผม รอดแบบฉิวเฉียด อ๋อฟิวงอโอ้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 บังคับการบิน ด่านคริสตัลนะครับด่านนี้โอเคปิดการบินแป๊บอาจารย์โกโจด่านต่อไปคือด่านโคโนฮะ นินจางาคุเระโดนแน่ฮึบเป็นด่านแนวไหน What อย่าบอกนะว่าคุณนายฮึบหลบคุณนาย <laughs> โดนคุณนายเต็มๆงี้ก็ต้องเปิดพลังหมัดซ้ายเรามีพลังครับเปิดพลังฮึบนี่อาจารย์โกโจ มีวิชาไสยเวทโคตรโหดปาไม่เข้า ฮึบ ฮึบโอ้ พลังหมดชิบหาย อุ้ยอุ้ยทุกท่านอาจารย์โกโจโดนปัก หัวแตก โอ้ my god ทุกอย่างถาโถมใส่พี่ยังโจรพี่ยังโจรไหวบ่
สบายมากน้องบ่าว
<laughs> อาจารย์โกโจแขนหลุดครับผมอุ้ยโอ้โหโดนเต็มๆเช็ดเกือบตายแต่ไม่ตาย ยังโจรยังไม่ตายไปรับชมคลิปกันขอตัวไปเต้นเตางอยก่อนอยากโดดขึ้นไปบนหัวของอาจารย์โกโจนะครับเพราะฉะนั้นตอนน้ำลดผมจะโดดเข้าไปฮึบโอเค ผมเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับข้างหน้าเรา มาดูกัน <laughs> ช็อตนี้เป็นช็อตที่เสียวไส้ที่สุดในชีวิตบอกเลยพี่ยังโจรพี่ต้องสู้ห้ามตายไปโว้ว โอ้ผ่านครับคุณผู้ชมโอ้ดูแขนพี่ยังโจรยังโจรไม่เป็นอะไร มือพี่ยังโจรขาดออกไปเลยครับ แต่ก็อาจารย์โกโจอย่างน้อยก็พาเรามาส่งได้นะครับผม โอ้โหไม่น่าเชื่อ มา ขอลิ้มรส ความปลดล็อก skin ตัวทองกันหน่อยเฮ้บ โอ้โห มือขาดปลดล็อก skin ตัวทอง โคตรอิ่มอึ๊บโอเคโอ้มันเปลี่ยนการรับทองแบบใหม่นะครับ เฮ้ยผ่านแล้วครับคุณผู้ชมครับผ่านแล้วโอเคครับผมเรามาเรือลำต่อไปกันเลยนะเรือลำสุดท้ายที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือ
炭治郎。
เท่มากเท่มากทันจิโร่เอาละเราจะมาผจญภัยด้วยเรือทันจิโร่กันนะครับคุณผู้ชมฮึบ โอเคตอนนี้ผมนั่งหรือยังก็ยังไม่ชัวร์นั่งเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม ทุกอย่างดูราบรื่นดีมีต่างหงต่างหูนะครับแต่ส่วนทรงผมเนี่ยมันทำยากจริงๆนะคุณผู้ชมนะ <laughs> มาเริ่มกันเลยนะครับลุยเฮึบไปครับผมเรือทันจิโร่ผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยทุกท่านผมทำปราณวาลีไว้เห็นมือขวาไหมครับผมสามารถใช้ปราณวาลีได้ทุกท่าน3 2 1ปราณวาลีนี่ครับผมการสูดหายใจของลมปราณแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมสามารถใช้คางุระแดนได้คางุระแดน
เอียงวะ
เอาละครับผมเราจะเจอกับด่านที่อาจารย์โกโจก็เอาไม่อยู่นะครับ นั่นก็คือด่านนินจาโคโนฮะนะขอใช้ ปราณวาลีนี่ มาเหอะมีดคุณนงคุณในก็เข้ามาแทงไม่เข้าสักอันแทงไม่เข้าสักอันครับผมมีดคุณในอุ้ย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 หลบหลบ <laughs> ทำไมผมชอบหลบให้มันไปโดนวะเฮ้ยไม่ไหวละต้องใช้
消せない夢も止まれない今も誰かのために強く
โอ้ โหเรารอดจนได้ครับคุณผู้ชมเรารอดแล้วใช่ไหมพี่ทันจิโร่
แน่นอนอยู่แล้วน้องบ่าวแขนกูขาด
<laughs> เรียบร้อยพี่ทันจิโร่แขนขาดมาถึงแล้วครับด่านที่ทดสอบความแข็งแกร่ง เท้าเราก็ติดพิษด้วยนะครับผมโดนเห็ดพิษเข้ามานะ ไป พี่ทันจิโร่ รอดถ้าเราไม่สู้เราก็ตายโอ้โหแขนขาดไปแล้วเว้ยเฮ้ย หวังว่าหัวแกจะถึกนะ <laughs> โอเคผ่านอยู่นะแค่นี้มันก็ easy นะการฝึกใช้หัวก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะเหมือนพี่ทันจิโร่นั้น จะหัวล้านมากกว่าเดิม <laughs> ทรงผมหลุดไป เราผ่านฮะ พี่ทันจิโร่นั้นพิสูจน์แล้วว่า เขาเนี่ยเหมาะสมกับน้ำจริงๆนะไม่ว่าจะกระแสน้ำแบบไหนเขาก็เอาชนะมาได้รอดแล้วครับผมพี่ทันจิโร่มาไถแกไปหากล่องแป๊บ <laughs> โอเคครับผม เราพาพี่ยังโจรผ่านแล้วทุกท่านขอรับแบบงามๆรอบนี้ไม่มีเจ็บไม่มีปวด ไม่มีอะไรเลยครับผมเรียบร้อย โอ้โห โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นผมสร้างตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะไม่ว่าจะเป็นอนิเมะอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับยังไงก็จะลองสร้างให้สุดฝีมือนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันใหม่ครับผม